สวัสดีค่ะ ลูกๆนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนกันตังพิทยากร ยินดีต้อนรับสู่รั้วกันตังพิทยากรนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โรงเรียนกันตังพิทยากร มีข่าวดีที่จะแจ้งให้นักเรียนทราบว่า โรงเรียนได้ยกเลิกแผนการเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแบบเดิมๆ อันได้แก่แผนวิทย์คณิต แผนศิลปภาษา และแผนศิลป์คำนวณ และทางโรงเรียนได้เตรียมหลักสูตรไว้เพื่อให้นักเรียนได้เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ระดับอุดมศึกษา และเป็นการเตรียมความพร้อมสู่อาชีพไว้แปดหลักสูตร ภายใต้แนวคิด The Future is Now อนาคตที่ดีเริ่มวันนี้ที่กันตังพิทยากร โดยทั้งแปดหลักสูตรมีดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรเตรียมแพทย์พยาบาล สอง หลักสูตรเตรียมวิศวะสถาปัตยกรรม สาม หลักสูตรเตรียมวิทย์คอมพิวเตอร์ สี่ หลักสูตรเตรียมวิทยาศาสตร์การกีฬา ห้า หลักสูตรเตรียมบริหารธุรกิจและท่องเที่ยว หก หลักสูตรเตรียมนิติรัฐศาสตร์ เจ็ด หลักสูตรเตรียมนิเทศอักษร และ แปด หลักสูตรเตรียมศิลปกรรม ซึ่งทั้งแปดหลักสูตร โรงเรียนได้จัดทำรายละเอียดไว้ในคลิปวิดีโอข้างล่างนี้แล้ว ขอให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษาเพื่อประกอบการตัดสินใจ ซึ่งก็จะเป็นที่มาของนักเรียนได้เลือกเรียนที่ชอบเพื่ออาชีพที่ใช่ แล้วพบกันที่กันตังพิทยากรนะคะ สวัสดีค่ะ